โรคสมาธิสั้น อันตรายซ่อนเร้นในยุคสังคมก้มหน้า ในโลกปัจจุบันที่สมาร์ทโฟนและหน้าจอดิจิทัล ได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งที่แยกไม่ออกจากชีวิตประจำวัน ผู้คนจำนวนมากใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อวัน ก้มหน้ามองอุปกรณ์เหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเรียน การเสพสื่อบันเทิง หรือการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น พฤติกรรมนี้ได้นำไปสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า สังคมก้มหน้า ซึ่งแม้จะเชื่อมโยงเราเข้าด้วยกัน และมอบความสะดวกสบายมากมาย แต่ก็แฝงไว้ด้วยอันตรายซ่อนเร้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสภาวะทางจิตที่เรียกว่า โรคสมาธิสั้น หรือ ADHD และการเลียนแบบอาการของมันที่อาจเกิดขึ้นกับคนทั่วไปในยุคดิจิทัล โรคสมาธิสั้น ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ในยุคที่สิ่งเร้าทางดิจิทัลมีอยู่รอบตัว การวินิจฉัยโรคสมาธิสั้นกลับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และที่น่ากังวลไปกว่านั้นคือ พฤติกรรมการใช้ชีวิตในสังคมก้มหน้ากำลังสร้างรูปแบบพฤติกรรมที่คล้ายคลึงกับอาการของโรคสมาธิสั้นในคนทั่วไป ทำให้เกิดคำถามว่า แท้จริงแล้ว นี่คืออาการของโรค หรือเป็นเพียงผลกระทบจากวิถีชีวิต บทความนี้จะเจาะลึกถึงความเข้าใจเกี่ยวกับโรคสมาธิสั้น ความเชื่อมโยงกับพฤติกรรมในสังคมก้มหน้า และอันตรายที่อาจเกิดขึ้นเมื่อเราละเลยสัญญาณเตือนเหล่านี้ เพื่อให้เราสามารถรับมือและปกป้องสุขภาพจิตของเราในยุคดิจิทัลได้อย่างชาญฉลาด ทำความเข้าใจ โรคสมาธิสั้น ADHD โรคสมาธิสั้น ADHD เป็นภาวะทางระบบประสาทและพัฒนาการที่ซับซ้อน ซึ่งส่งผลต่อการสามารถควบคุมความสนใจ การควบคุมแรงกระตุ้น และการจัดการกับกิจกรรมต่างๆ ผู้ป่วย ADHD ไม่ได้เลือกที่จะไม่มีสมาธิ แต่สมองของพวกเขามีความแตกต่างในการทำงาน ทำให้การควบคุมฟังก์ชันเหล่านี้เป็นไปได้ยากกว่าคนทั่วไป อาการหลักของ ADHD แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ คือ การขาดสมาธิ inattention ไม่สามารถจดจ่ออยู่กับงานหรือกิจกรรมได้นาน วอกแวกง่ายกับสิ่งเร้ารอบข้าง ดูเหมือนไม่ค่อยฟังเวลาพูดด้วย ไม่ชอบทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธินานๆ ทำงานผิดพลาดจากความไม่รอบคอบ ลืมของบ่อยๆ หรือทำของหายบ่อยๆ จัดระเบียบสิ่งของหรือวางแผนงานได้ไม่ดี อยู่ไม่นิ่ง หรือ Hyperactive Hyperactivity ไม่สามารถนั่งนิ่ง ๆ ได้ ต้องขยับตัวตลอดเวลา ลุกจากที่นั่งบ่อยๆ ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม วิ่งหรือปีนป่ายมากเกินไป พูดมาก พูดไม่หยุด ไม่สามารถเล่นหรือทำกิจกรรมเงียบ ๆ ได้ หุนหันพลันแล่น Impulsivity โพลงคำตอบออกมาก่อนคำถามจะจบ ขัดจังหวะผู้อื่นหรือเข้าไปแทรกในวงสนทนาหรือกิจกรรม ไม่สามารถรอคอยได้ ตัดสินใจหรือกระทำโดยไม่ไตร่ตรองถึงผลที่จะตามมา สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจ ไม่ใช่ข้ออ้างหรือความกีดคร้าน ผู้ป่วย ADHD พยายามอย่างมากที่จะควบคุมอาการของตนเอง เป็นภาวะทางระบบประสาท ไม่ใช่ความผิดของตัวบุคคลหรือการเลี้ยงดูที่ไม่ดี อาการต้องแสดงออกอย่างต่อเนื่อง และส่งผลกระทบต่อชีวิต การวินิจฉัย ADHD จะต้องมีอาการเหล่านี้ปรากฏอย่างน้อย 6 เดือนขึ้นไป ใน 2 บริบทขึ้นไป เช่น ที่บ้าน และที่โรงเรียนหรือที่ทำงาน และส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อการใช้ชีวิต สังคมก้มหน้า สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่ออาการคล้ายสมาธิสั้น ในขณะที่ ADHD เป็นภาวะทางชีวภาพ สังคมก้มหน้า และพฤติกรรมการใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลกำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่เลียนแบบ หรือกระตุ้นให้คนทั่วไปมีอาการคล้ายกับผู้ป่วย ADHD สิ่งเร้าที่ถาโถมและต่อเนื่อง การแจ้งเตือนไม่หยุดหย่อน โทรศัพท์สั่นตลอดเวลา อีเมลเข้า ไลน์เด้ง โซเชียลมีเดียอัปเดต ทำให้สมองต้องเปลี่ยนจุดสนใจไปมาอย่างรวดเร็ว เนื้อหาที่สั้นและกระชับ แพลตฟอร์มอย่าง TikTok YouTube Shorts หรือ Instagram Reels เน้นเนื้อหาสั้นๆ กระตุ้นความสนใจอย่างรวดเร็ว ทำให้เราเคยชินกับการรับข้อมูลแบบเร่งด่วน และเปลี่ยนไปเรื่อยๆ วงจรการได้รับรางวัลทันที Instant Gratification การกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ การได้รับยอดวิว หรือการชนะในเกม ทำให้สมองได้รับโดพามีนอย่างรวดเร็วและต่อเนื่อง สร้างวงจรความพึงพอใจที่กระตุ้นให้เราแสวงหาสิ่งเร้าใหม่ๆ อยู่เสมอ สิ่งนี้ลดความอดทนต่อกิจกรรมที่ต้องใช้ความพยายาม หรือให้รางวัลที่ล่าช้า การทำงานแบบ multitasking ที่แท้จริงแล้วคือการสลับงานอย่างรวดเร็ว เราเชื่อว่าเราสามารถทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ แต่ในความเป็นจริง สมองไม่ได้ทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่สลับความสนใจไปมาระหว่างงานต่างๆ อย่างรวดเร็ว ทำให้ประสิทธิภาพลดลง และทำให้เราไม่สามารถจดจ่อกับงานใดงานหนึ่งได้อย่างลึกซึ้ง
ความพึงพอใจที่ลดลงต่อกิจกรรมในโลกจริง เมื่อสมองเคยชินกับการกระตุ้นและรางวัลจากโลกดิจิทัล กิจกรรมในโลกจริงที่ใช้เวลานานกว่า และให้รางวัลที่ล่าช้ากว่า เช่นการอ่านหนังสือ การทำงานอดิเรก หรือการสนทนาอย่างลึกซึ้ง อาจดูน่าเบื่อและไม่น่าสนใจเท่า ผลลัพธ์ที่เกิดกับคนทั่วไป สมาธิสั้นลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่สามารถอ่านหนังสือได้นาน วักแวกง่ายขณะทำงานหรือเรียน ความอดทนต่ำลง หงุดหงิดง่ายเมื่อต้องรอคอย หรือเมื่อสิ่งที่ต้องการไม่มาถึงในทันที แรงกระตุ้นสูงขึ้น อยากกดดู อยากเช็ค อยากตอบสนองสิ่งเร้าทันที ความสามารถในการจัดการอารมณ์ลดลง เนื่องจากสมองถูกกระตุ้นตลอดเวลา ไม่ได้มีโอกาสพักผ่อนหรือประมวลผลอารมณ์อย่างแท้จริง อันตรายซ่อนเร้นของอาการคล้ายสมาธิสั้นในสังคมก้มหน้า ไม่ว่าคุณจะได้รับการวินิจฉัยเป็น ADHD หรือเพียงแค่มีอาการคล้ายๆกันจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต อันตรายที่อาจเกิดขึ้น นั้นมีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตอย่างร้ายแรง 1. ประสิทธิภาพการทำงานและการเรียนลดลง งานค้าง การไม่สามารถจดจ่อกับงานได้นานทำให้งานไม่เสร็จตามกำหนด หรือมีคุณภาพต่ำ ความผิดพลาดบ่อย ขาดความรอบคอบในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ โอกาสในการก้าวหน้าลดลง ทั้งในอาชีพการงานและการศึกษา 2. ปัญหาในความสัมพันธ์ส่วนตัว การสื่อสารบกพร่อง การวอกแวกหรือเล่นโทรศัพท์ขณะสนทนาทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าไม่ได้รับความสนใจ หรือไม่ได้รับความเคารพ ขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ การจดจ่ออยู่กับหน้าจอทำให้พลาดโอกาสในการสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งกับคนรอบข้าง ความรู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะเชื่อมต่อกับคนจำนวนมากในโลกออนไลน์ แต่กลับรู้สึกโดดเดี่ยวในชีวิตจริง 3. สุขภาพจิตที่แย่ลง ความเครียดและวิตกกังวล จากการไม่สามารถควบคุมความสนใจของตัวเองได้ หรือจากการเปรียบเทียบชีวิตกับผู้อื่นบนโซเชียลมีเดีย ภาวะซึมเศร้า ความรู้สึกไม่พอใจในชีวิตตัวเอง ความล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมาย และการขาดการเชื่อมโยงทางสังคมที่แท้จริง สามารถนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ ความภาคภูมิใจในตนเองต่ำลง การรู้สึกว่าตัวเองไม่มีประสิทธิภาพ หรือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ทำให้ความมั่นใจลดลง 4. ปัญหาด้านสุขภาพกาย ปวดเมื่อยคอ บ่า ไหล่ จากการก้มหน้ามองจอเป็นเวลานาน ปัญหาเกี่ยวกับดวงตา ตาแห้ง ตาพร่ามัว หรืออาการปวดตา คุณภาพการนอนหลับลดลง การได้รับแสงสีฟ้าจากหน้าจอก่อนนอน หรือการใช้เวลากับหน้าจอมากเกินไปทำให้สมองตื่นตัวและนอนหลับได้ยากขึ้น 5. สูญเสียโอกาสในการเติบโตและการค้นพบตัวเอง การจดจ่ออยู่กับสิ่งเร้าภายนอกตลอดเวลาทำให้ไม่มีเวลาอยู่กับตัวเอง ทบทวนความคิด หรือค้นพบความสนใจและศักยภาพที่แท้จริง พลาดโอกาสในการเรียนรู้ที่ต้องใช้สมาธิและความอดทนสูง ทางออก ก้าวข้ามสังคมก้มหน้าเพื่อสุขภาพจิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าคุณจะมีอาการ ADHD หรือเป็นเพียงผลกระทบจากสังคมก้มหน้า การรับมือกับความท้าทายนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น 1. ตระหนักรู้และยอมรับปัญหา สังเกตตัวเอง คุณใช้เวลาอยู่กับหน้าจอนานแค่ไหน คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อไม่ได้อยู่กับหน้าจอ คุณมีอาการคล้ายที่กล่าวมาหรือไม่ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากอาการรุนแรงและส่งผลกระทบต่อชีวิตอย่างชัดเจน ควรปรึกษาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยา เพื่อประเมินและรับการแนะนำที่เหมาะสม 2. สร้าง Digital Detox หรือ Digital Boundaries กำหนดเวลาปลอดหน้าจอ เช่น ไม่เล่นมือถือก่อนนอน 1 ชั่วโมง หรือทุกครั้งที่กินข้าว กำหนดพื้นที่ปลอดหน้าจอ เช่น ห้องนอน หรือโต๊ะกินข้าว ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นเพื่อลดสิ่งรบกวน ใช้แอปพลิเคชันช่วยจำกัดเวลาเพื่อควบคุมการใช้แอปพลิเคชันบางตัว 3. ฝึกสมาธิและการอยู่กับปัจจุบัน ฝึกสมาธิ Mindfulness Meditation เพียง 5-10 นาทีต่อวัน ช่วยเพิ่มความสามารถในการจดจ่อ ทำกิจกรรมอย่างมีสติ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเดิน หรือการอาบน้ำ ให้รับรู้ถึงประสาทสัมผัสในแต่ละขณะ หายใจอย่างมีสติ เป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยให้จิตใจสงบและจดจ่อ 4. คืนสมดุลให้กับวงจรโดปามีน ทำกิจกรรมที่ให้รางวัลที่ล่าช้ากว่า เช่น การอ่านหนังสือ การเล่นดนตรี การวาดรูป หรือการทำอาหาร ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยปรับสมดุลสารเคมีในสมอง นอนหลับให้เพียงพอ คุณภาพการนอนหลับที่ดีส่งผลต่อการทำงานของสมองและอารมณ์ 5. สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสมาธิ จัดพื้นที่ทำงานให้เป็นระเบียบ ลดสิ่งรบกวน ใช้เทคนิค Pomodoro ทำงาน 25 นาที พัก 5 นาที เพื่อรักษาสมาธิ ฟังเพลงที่ช่วยให้มีสมาธิ เช่น เพลงบรรเลง หรือ White Noise 7. สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งในโลกจริง ใช้เวลาคุณภาพกับคนรอบข้าง โดยไม่มีอุปกรณ์ดิจิทัลเข้ามาแทรกแซง สื่อสารแบบ one on one ให้ความสนใจกับผู้ที่อยู่ตรงหน้าอย่างเต็มที่ เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมเพื่อสร้างความผูกพันที่แท้จริง 7. ฝึกความเห็นอกเห็นใจต่อตนเอง ไม่ตำหนิตัวเองหากมีอาการคล้ายสมาธิสั้น แต่จงเข้าใจและให้กำลังใจตัวเอง ยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลาและความพยายาม บทสรุป ควบคุมดิจิทัลไม่ใช่ให้ดิจิทัลควบคุมเรา ในยุคสังคมก้มหน้าที่การเชื่อมโยงดิจิทัลกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต โรคสมาธิสั้น และอาการคล้ายสมาธิสั้นที่เกิดจากพฤติกรรมกำลังเป็นอันตรายซ่อนเร้นที่บั่นทอนสุขภาพจิต ประสิทธิภาพและคุณภาพชีวิตของเรา การตระหนักรู้ถึงปัญหาเหล่านี้ การเข้าใจกลไก และการลงมือปฏิบัติอย่างตั้งใจ คือกุญแจสำคัญในการก้าวข้ามความท้าทายนี้ เราไม่จำเป็นต้องปฏิเสธเทคโนโลยีทั้งหมด แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมการใช้มัน ไม่ใช่ปล่อยให้มันควบคุมเรา จงให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตของคุณ ให้เวลากับตัวเองได้พักผ่อน ได้ไตร่ตรอง และได้เชื่อมโยงกับโลกในแบบที่แท้จริง เพราะเมื่อเราสามารถจัดการกับสิ่งเร้าภายนอก และเสริมสร้างสมาธิจากภายในได้ ชีวิตของเราก็จะกลับมามีความสุข สงบ และเปี่ยมด้วยประสิทธิภาพอย่างยั่งยืน คุณพร้อมที่จะยืดตัวตรงขึ้น และกลับมาเป็นผู้ควบคุมสมาธิของคุณเองหรือยัง